ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องมานาลี ชาแนล มื้อนี้มานาลี ชาแนล พาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ เป็นหมายอ่างเก็บน้ำครับผม ตอนนี้เครื่องสูบน้ำกำลังทำงานครับผม น้ำลดลงเรื่อยๆนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าครับผม ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับเนาะ หลังเลิกงานครับผม เอาลองออกมาเช็คหมายมึงเนาะครับเนาะ ว่ามื้อนี้จะได้โตบ่ได้โตครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากนิดนึงนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นรอกไดว่าทาทูลาครับผม รอบ 8.1 นะครับเนาะ สาย PE 1.5 ครับผม คันเป็นคันของอัลฟาเทคเกิลนะครับเนาะ สำหรับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้เดี๋ยวผมจะลองตีเป็นกบยางแอร์ไลน์ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาติดตามรับชมผลงานครับผม ว่าน้ำหน่อยๆข้างบนนี้เดี๋ยวจะลองตีเบิ่งจักไม้สองไม้ครับผม ถ้าปลาบ่กัดจั่งใดเดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผม ไปครับ ครับผม เดี๋ยวลองมึงตีมึงก่อนนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดครับผม น้ำหน่อยๆเลยครับผม โอ้ย ปลาตอดครับผม ปลาตอด ปลาช่อนน้อยครับผม ลองตีเบิ่งจักไม้ครับ เนี่ยครับ ไปจักหน่อยนะครับ ไกลโพด โอ้ย ปลากดครับผม ปลากัดบ่ถืกครับผม ปลากัดเหยื่อครับผม เมื่อกี้นี้กัดบ่ถืกครับผม น้ำหน่อยๆ ครับผม น้ำใสๆ ครับผม ลองย้ายไม้มาทางนี้หน่อยนะครับเนาะ ต้องตีมันครับผม ตรงนั้นจะเป็นทางน้ำเข้าน้ำออกนะครับ โอ้ย ปลา อุ้ย กัดแล้วครับ อุ้ย อยู่แล้วครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม แต้มแรก โอ้โห ใส่ปอกครับผม ปลาค่อน้อยครับผม กำลังดื้อๆ มึนๆ เลยครับผม นี่ครับผม กบยางแอร์ไลน์สีเหลือง สุดยอดครับผม เบิ่งตัวปลากันนะครับเนาะ นี่ครับผม ใส่ปลา ใส่ปลาใส่ก็ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะปลด ท้ายรูป เดี๋ยวผมจะปล่อยน้องลงไปก่อนนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวผมจะปลดปลาแล้วผมจะปล่อยน้องลงไปก่อนนะครับเนาะ ครับผม โอเค เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย โอ้ แน่นครับผม เบ็ดนี่แน่น โอเค นะครับผม นะครับเนาะ ปล่อยน้องลงไปก่อนครับผม โอเค ขอบคุณที่แวะมา นี่ครับผม สภาพเหยื่อ ถือว่าปลากัดดีครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม ครับผม เดี๋ยวมาแต้มหนึ่งแล้วนะครับเนาะ เหยื่อปากฉีกครับผม ผมเลยกลับหัวกลับหางเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อครับผม ว่าปลาสิยังกัดบ่เนาะครับเนาะ ตรงนี้เป็นตรงพักน้ำน้อยๆ ครับผม เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเวิ้งน้อยๆ น้ำตื้นๆ เนาะครับเนาะ ปลาจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยครับผม แล้วตรงนั้นจะเป็นทางน้ำเข้าน้ำออก ปลาก็น่าจะเลาะอยู่เลาะๆ ทางน้ำเข้าน้ำออกครับผม ปล่อยปลาช่อนลงไป บ่รู้ไปบอกหมู่บอกนั่นแล้วบ่ครับ ย่านมันบอกกันมาบ่ให้กัดเหยื่ออะไรแต่ครับ นี่ครับผมปลายังแดนอยู่เลยครับผม อุ้ยกัดแล้วครับ ดูมาแล้วครับผม แต้มที่สอง โอ้โห ใส่มึนๆเนี่ยครับผม แต้มที่สอง ไม่ต่อไม่เลยครับผม กินทะลุตาเลยครับผม ตัวนี้กำลังมึนเลยครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวดิ้นลูก กินทะลุตาเลยครับผม ตัวนี้ ใส่ก็ถือว่าใส่งามนะครับนะ นี่ครับผม แต้มที่สอง สุดยอดครับผม เดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปแล้วผมปลดปลาแล้วผมก็จะปล่อยน้องลงไปก่อนนะครับเนาะ แต้มที่สองครับผม สุดยอด ครับผม แต้มที่สองนะครับเนาะ ผมปลดปลาเรียบร้อยแล้ว ผมจะปล่อยน้องลงไปครับผม นี่ครับ ไป โอเค ไปแล้วครับผม สองแต้ม สุดยอด ครับผม ได้มาสองแต้มนะครับนะ นี่ผมกลับหัวกลับหางครับผม เปลี่ยนตะขอมาไว้ลายท้องนะครับนะ เพราะว่าเหยื่อปากฉีกครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม จะได้แต้มเพิ่มบ่นะครับนะ กัดโหดกัดดุขนาดเลยครับผม น้ำหน่อยๆ นะครับเนาะ ตรงนี้ ถ้าปล่อยลงไปสองตัวเลย ยังสิมีตัวกัดบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวตกไปเรื่อยๆ ครับผม ยังมีปลาอ้วนอยู่เลยครับ นี่ปลาอ้วนอยู่ข้างหน้านี่ครับผม มันสิตีไล่มาจากทางพุ้นนะครับเนาะ เพื่อมีตัวแอบแฝง เดี๋ยวลองตีเข้าไปทางป่ากอหญ้าทางนี้มันก็นับนะ มันสิได้ตัวบ่ครับผม ปลาขึ้นอยู่นะ อุ้ย กัดแล้ว อุ้ย หลุด อุ้ย กัดบ่โดนครับผม ปลากัดครับผม กัดบ่โดนครับผม อายะ น่าเสียดายครับผม เห็นเป็นโตเลยครับผม ใส่กำลังงามเลยครับผม ไปครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่งก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมาลองรับชมกันครับว่าเปลี่ยนเหยื่อแล้วจะได้ตัวบ่นะครับ ครับผม แล้วตอนนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็นใส่เป็นกบตุ่มเบิ่งก่อนนะครับนะ กบตุ่มสีเหลืองครับผม ใบพัด ใบข้อสองใบครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าปลาจะกัดบ่ครับ ปลาบ่กัดเลย เดี๋ยวลองดู อุ้ย กัดแล้วครับ อุ้ย หลุด ปลาคายก่อนครับผม อื้อหือ ปลากัดครับผม เมื่อกี้พู้นนะครับ เหยื่อยุบเลยครับผม เสียดายครับผม วัดบ่โดนนะครับเนาะ เอาใหม่ครับผม ปลายังกัดอยู่ เบิ่งครับผม นี่ปลาแล่นอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวผมลองตีมันจักใหม่ครับผม เพราะว่าปลาเมื่อกี้มันกัด มันน่าสิกัดวัดบ่โดนครับผม ธรรมดากบตุ่มเนี่ย เฮาตีแล้วเฮาส่งสายได้โดนๆ เนาะ ปลามันจะกลืนลงไปในคอครับผม ก็เรียกว่าฟ้าววัดแหน่จักหน่อย ปลาอยู่ในพุ่มหญ้านี่ครับผม โอ้ย กัดแล้วครับ โอ้ย อยู่แล้ว โอ้ย หลุด โอ้ย ตาย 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 ปลากัดวัดบ่อยู่ครับผม โอ้ น่าเสียดายครับผม ไอ้ยา เอาใหม่ครับผม ปลากัดวัดบ่ติดครับผม เดี๋ยวลองใหม่ครับผม ตัวยังกัดอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ปลาช่อนก็ยังขึ้นอยู่นะครับ เป็นปลาช่อนครับผม โอ้ นั่น กัดแล้วครับ อู้ย มาแล้วครับผม อื้อหือ ไซส์สวยๆ เลยครับตัวนี้ อื้อหือ มาครับผม ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ครับผม ไซส์งามครับผม ไซส์นี้น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 ขีดหรือโลนี่ครับผม นี่ครับผม แต้มที่ 3 ของมื้อครับผม อึ๊บ มาสวยๆ อู้ ไซส์งามๆ ครับผม แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ไอ้ยะ นี่ครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว ปล่อยโดนบ่ได้ครับผม เหยื่อรุ่นนี้ ถ้าแม่นปล่อยสายโดนนี่คือว่าลงคอแน่นอนครับผม ขออนุญาตใส่กริปเปอร์นะครับนะ โอ๊ย เดี๋ยวจะได้ปลดปลาพร้อม โอ้ย บ่ได้เอาครีมมานำครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวปลดปลาแป๊บนึงครับผม ครับผม ปลาช่อนตัวที่ 3 นะครับนะ นี่ครับผม ไซส์งามเลยครับผม ไซส์ปลาช่อนเนี่ยเลย นี่ครับผม ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ 7-8 ขีดครับผม อ้วนตับเลยผม เดี๋ยวผมไปปล่อยน้องลงไปก่อนนะครับนะ ครับ ไปครับผม ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติ โอเค ไปแล้วครับผม สุดยอด ครับผม ได้ปลามาสามตัวแล้วนะครับเนาะ นี่ครับผม สภาพเหยื่อก็ยังโอเคครับผม ติดตามรับชมกันต่อครับผม ครับผม ปลาก็ยังขึ้นลงเป็นแพอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองตีเข้าไปแป๊บๆ นึง ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับเนาะ ฟ้าก็เริ่มมืดแน่แล้วครับผม โอ้ กัดแล้วครับผม กัดแล้วครับผม กัดเลยครับผม โอ้ อยู่แล้วครับผม แต้มที่สี่มาแล้ว โอ้ย สุดยอดเลยครับผม แต้มที่สี่ใส่ปกๆ ครับผม นี่ครับผม แต้มที่สี่ของเราวันนี้ ปลาช่อนครับผม เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว เดี๋ยวผมใส่กิปเปอร์อีกเบิดนะครับเนาะ นี่ครับผม แต้มที่สี่ของเรา อุ้ย หลุดครับผม แป๊บนึงลูก แป๊บนึง ถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยวปล่อยครับ เดี๋ยวปล่อย ใจเย็นครับ นี่ครับผม ไซส์กับไซส์กำลังเห่าครับผม ไซส์สวยๆ สุดยอด เดี๋ยวผมปลดปลา เดี๋ยวผมจะปล่อยปลานะครับนะ โอเคครับผม แต้มที่สี่สุดยอด ครับผม ปลาช่อนตัวที่สี่นะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยปลาลงไปคือเก่าครับผม ไปครับ ส่งน้องคืนสู่ธรรมชาติ ไปครับ ไป อึ๊บ โอเค สุดยอดครับ กัดแล้วครับผม กัดแล้วครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่ห้า มาแล้ว โอ้โห แต้มที่ห้า ไซส์สวยๆ ครับผม นี่ครับผม ไซส์สวยๆ มาแล้ว แต้มที่ห้าครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับผม กินติดๆ กินติดๆ นะครับผม แต้มที่ห้าของเราวันนี้ โอ้ ตัวนี้กินเลิกครับผม เดี๋ยวผมขอใส่กิปเปอร์กันนะครับนะ เดี๋ยวผมปลดปลาแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวมาดูตัวปลากันครับผม โอ้ บ่อ้าปากแล้ว นี่ครับผม ไซส์ที่ห้าของเรา ไซส์ก็ถือว่างามครับผม ไซส์อยู่นี่ประมาณ 6-7 ขีดใหญ่ๆ นะครับ อ้วนปักเลย สุดยอดครับผม เดี๋ยวปลดปลาแป๊บนึงครับ นี่ครับผม เต็มปาก ลดลงไปในคอเลยครับผม เดี๋ยวผมปลดปลาแป๊บนึงนะครับนะ ครับผมปลาช่อนตัวที่ 5 เนาะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยน้องลงไปก็ครับผม แต้มที่ 5 ไซส์สวยๆ สุดยอดครับผม ไปครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปล่อยน้องลงไปก็เนาะ แต้มที่ 5 มาแล้ว ไป โอเคครับผม สุดยอด กัดแล้วครับ อยู่แล้วครับผม อุ้ย หลุด อุ้ย หลุดครับผม แต้มที่ 6 มาหลุดซ้ำครับผม น่าเสียดายครับผม เอาไหมครับผม เอาไหม เหยื่อนี่สะบักสะบอมเลยครับผม รวมไปเบิดเลยครับผม กัดหนัก กัดแน่น กัดดีครับผม มันมีแต่ขี้ตม เดี๋ยวผมลองตีไปล้างเหยื่อแป๊บนึงนะ อะไรครับผม โอ้ กัดบ่ถูกครับผม มีปลาอยากกัดอยู่นะครับ ล้างเหยื่อครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วเนาะ ก็มืดแน่แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะไปตกอีกจักไม้สองไม้ เดี๋ยวผมเก็บของกลับบ้านเนาะครับ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมมื้ออื่นครับผม เดี๋ยวจะมาตกปลาเบิ่งใหม่ครับผม สำหรับตอนนี้น้ำก็จะเปิดเครื่องดูดน้ำตลอดเวลาเลยครับผม เพราะอีกบ่กี่มื้อนี่น้ำอาจจะลดลงหลายครับผม แล้วปลาก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สงสัยย้านคนเอาแหเอาเบ็ดนรกมาตีครับผม แต่ว่าปลานี่ชอบเจ็บนำโตนำโตครับผม เป็นแผลนะครับเนาะ ครับผม โอเคนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วครับผม เดี๋ยวผมเก็บของกลับบ้าน ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับผม ได้ผลประกอบการมื้อนี้ก็ได้ปลาช่อนมาห้าตัวนะครับเนาะ หลุดอีกหลายตัวครับผม แต่ว่ามื้ออื่น มื้อฮือเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆ เดี๋ยวผมจะมาตกปลาให้เบิ่งใหม่ครับผม สำหรับปลามื้อนี้ผมก็บ่ได้เก็บปลานะครับเนาะ ผมตกได้แล้วผมก็ปล่อยน้องลงไปคือเก่าครับผม ให้อยู่กับธรรมชาตินะครับนะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะอยู่ได้โดนขนาดใดนะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขาเจ้าดูดน้ำขึ้นไปเฮ็ดเกษตรกรครับผม ปลูกข้าว ปลูกดอกบัวครับผม ปลูกกะหล่ำครับผม แต่ว่าน้ำนี่จะเบิดไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อาจจะบ่โดน อาจจะเบิดนะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดก็จะพยายามมาตกปลาให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกๆ การรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ